เหตุหนึ่งที่ผมมองว่าราคาจะยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ และยังมองแนวโน้มภาพรวมของเดือน เทรนด์นะครับ นี่คือเทรนด์ไม่ใช่เดือนเดียว เทรนด์อาจจะกินเวลาเป็นปี นะ อาจจะกินเวลากันเป็นปี ซึ่งปีที่แล้วก็มาทั้งปี ปีนี้ก็ยังคงลุ้นต่อว่าปีนี้จะขึ้นต่อในทั้งปี ก็ยังคงมองภาพนี้สำหรับเทรนด์ซึ่งสิ้นปีก็ยังคงลุ้นนะครับ ปลายปีคือจริงๆเนี่ยมันมีเป้าอยู่สองเป้าสำหรับ time frame ระดับเดือนที่ผมให้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น สองพันสามร้อย หรือ สองพันหกร้อย ก็ดี นะ ตอนนี้ สองพันสามร้อย มันอยู่ไม่ไกลละ ผมกำลังลุ้นอยู่ว่ากลางๆปีนี้ ปลายปลาย คิว สอง ต้น คิว สาม อาจจะได้เห็น แต่ สองพันหกร้อย คาดว่าอาจจะได้เห็นกันช่วงปลายปี ปลายปี ช่วงประมาณสัก คิว สี่ หรือ คิว หนึ่ง สองศูนย์สองห้า คิว สี่ หรือ คิว หนึ่ง สองศูนย์สองห้า สำหรับเป้าหมาย สองพันหกร้อย เหตุผลก็เพราะการขึ้นกระชากเหนือ สองพันสองร้อย ขึ้นไปแล้วยืนไม่ได้ และราคาตกลึกลงมาถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ที่เราเห็น หรือลงมาลึก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยประมาณเนี้ยที่ทำโลไว้เมื่อวานเนี่ย ต้องบอกว่าลึกไป พอพักลึกๆแบบนี้จากการขึ้นแข็งแรง นะครับ ถ้าเราสังเกตในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็น trend day ขึ้นแข็งแรง แต่การที่เกิดพฤติกรรมกระชากขึ้นสูงๆแล้วไปต่อไม่ได้ ถูกเทขายมาแบบนี้ ผมให้ น้ำหนัก แนวโน้ม เปลี่ยนรูปแบบจากขึ้นแข็งแรง เป็น sideway up ณตอนนี้ หรือเอาง่ายๆว่าราคากำลังจะพักฐาน ผมใช้คำว่าพักฐานต้องเข้าใจให้ดีนะครับ พักฐานมีหลายรูปแบบ พักฐานอาจจะเป็น sideway down ก็ได้ พักฐานอาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ พักฐานอาจจะเป็นแฟลตก็ได้ ซึ่งมันการพักฐานมันมีหลายรูปแบบ แต่ตอนนี้ผมกำลังเก็งในรูปแบบที่เรียกว่าแฟลตหรือเป็น sideway up แล้วแต่คนจะเรียก แต่เอาง่ายๆ ผมให้ผมไม่อยากใช้ศัพท์เทคนิคเข้ามาพูด เพราะเดี๋ยวจะงง คนที่เป็นมือใหม่เนี่ยงง นะครับ เอาง่ายๆว่าผมมองว่าราคาจะค่อยๆขึ้นไปเป็น sideway up ยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ขึ้นแข็งแรง เพราะนั้นแผนการเล่นจากนี้ต้องใช้คำว่าปรับแผนมาเล่นในลักษณะเล่นตามกรอบย่อซื้อสั้นๆ เก็บสั้นๆ หวังยาวยังไม่ได้ ใครที่มองในช่วงเดือนสองเดือนเนี่ย จะลุ้นวิ่งให้กระชากขึ้นเลยเนี่ยอาจจะมีความหวังที่น้อยลง ผมไม่ได้บอกว่าหมดหวังนะ ไม่ได้บอกว่าเดือนเมษาจะกระชากขึ้นไปต่อเลยไม่ได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับ แต่เนื่องจากสัญญาณตอนนี้มีความน่าจะเป็นที่จะออกไปในทิศทางของ sideway up มันจึงให้ความน่าจะเป็นนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการเก็บจากนี้ในช่วงเดือนเดือนครึ่งจากนี้ ผมมองว่าเน้นไปในแผนการเล่นลักษณะ เก็บในกรอบ ซึ่งอย่างที่บอกว่ารอบวิ่งขึ้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเหรียญแล้วก็รอบพักเนี่ยล่าสุดเมื่อวานที่เห็นอยู่ราวๆสักหกสิบเหรียญเพราะนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้แหละขึ้นไป ยกทีละเจ็ดสิบพักทีละหกสิบ โอเคไหม เออ พอเป็นแบบนี้แล้วพอเข้าใจมากขึ้นไหม เพราะฉะนั้น ยังให้แผนของการย่อซื้อตราบใดที่ยังไม่หลุดสองหนึ่งห้าศูนย์ซึ่งเป็นรับสำคัญ อ่ะมาในส่วนของภาพวีคแหมภาพวีคมาแบบนี้ น่าเกลียดน่าเกลียดเนาะ ทำท่าทำทรงเหมือนจะลง ทำท่าทำทรงเหมือนจะลงแต่ผมจะยังไม่ให้ลง ถ้ายังไม่หลุด ยังไม่ให้ความน่าจะเป็นหรือมุมมองว่าจะลงถ้ายังไม่หลุด ยังไม่หลุดอะไรหลุดแนวรับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าตามผมมาตั้งถ้าเกิดเอาเร็วๆใกล้ๆก็สักสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่หลุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็จะยังมองขึ้น แต่จะขึ้นแข็งแรงหรือขึ้นแบบอ่อนแรงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ เอาแค่ขึ้นกับลงก่อนแบ่งโซนกันเนี่ยแบ่งโซนกันเนี่ยนี่คือโซนขึ้นกับลงแค่นี้ ถ้าลงต่ำกว่าสองหนึ่งห้าศูนย์มอง สองพันหนึ่งร้อย แค่นั้นเลยครับ ไปดูภาพเดย์ดีกว่า นี่ ทำไมผมถึงยังมองว่า น่าจะออกมาแนว sideway up ต้องมองตรงนี้ครับนี่คือตรงนี้ที่มองนะ คาดว่าราคาจะเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้เห็นกรอบกันละ จุดต่ำสุดลงมาลึกกันถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมเมื่อวานนี้ห้าห้าหรือหกสิบเออสองหนึ่งห้าห้า ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือมีการทำโลสูงขึ้น แต่ไฮรอบต่อไปไม่รู้ว่าจะขึ้นถึงขนาดนี้ไหม เพราะรอบที่แล้วมันขึ้นมาเนี่ยเจ็ดสิบเหรียญ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมองกันตามโมเมนตัมน่าจะอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น อาจจะมาติดกันแถวๆนี้ ค่อยๆไป เอาระยะคร่าวๆเอาระยะคร่าวๆน่าจะ ห้าสิบเหรียญ การแกว่งขึ้นน่าจะประมาณสักห้าสิบเหรียญ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องสัปดาห์หน้านี้เลยนะ อาจจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษาก็ได้ แต่คิดว่าให้การเคลื่อนไหวลักษณะประมาณนี้ นั่นหมายความว่าราคาอาจจะไซด์เวย์ค่อยๆซึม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 ลงมาแบบนี้ได้ไหม อ่าแล้วจังหวะกระชากขึ้นไปเสร็จปุ๊บซึมซึมต่อได้ไหมซึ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 มกระชากขึ้น แล้วก็อาจจะซึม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 กระชากหรืออาจจะค่อยๆซึมขึ้นแล้วแต่เอาเป็นว่ามันเป็น sideway up แต่เคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวตรงนี้มันตอบไม่ได้ครับว่ามันจะเป็นยังไง คืออาจจะนะอยู่ดีๆ กระชากขึ้นเลยก็ได้ ก็เป็นได้ แล้วก็อาจจะกระชากลงเลยแล้วก็ซึมขึ้นได้ไหมก็ได้ เทรนด์ทั้งเทรนด์มองแนวโน้มพฤติกรรมของราคาผมยังคงมองสำหรับเป้าหมาย สองพันสองร้อยห้าสิบ ครับและเป้าตามกรอบซึ่งอย่างที่บอกว่าเราอาจจะได้เห็น สองพันสามร้อย ไวกว่าคาดการณ์ก็ได้ คือเดิมเนี่ยผมมอง สองพันสามร้อย เนี่ยผมมองเอาไว้ช่วงสักประมาณ คิว สาม ใช่ไหมที่เราคุยกัน แต่ถ้าเกิดโมเมนตัมดีๆแรงไม่ตกอาจจะได้เห็นกันช่วงปลาย คิว สอง แล้วเดี๋ยวสักประมาณ คิว สาม อาจจะมีการพักฐานบ้าง แล้วเดี๋ยวเฟดลดดอกเบี้ยแล้วขึ้นต่อ ก็ค่อยไปลุ้น สองพันหกร้อย กันปลายปี นะครับ